สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเรามาเอ็ดไข่น้ำค่ะ อาหารง่ายๆ ยายใส่ไข่สามหน่วยค่ะ ตีเลยค่ะ ซอสหอยค่ะ ช้อนหนึ่ง น้ำปลาครึ่งช้อนก็พอค่ะ เพื่อมันมีกลิ่นหอม อันนี้ก็หอมแดงกับต้นหอมค่ะ ยายหั่นแล้วเสิร์ฟไปเลยค่ะ วันนี้เราก็เอาไข่ไปเจียวค่ะ ยายก็ตั้งน้ำมันฮ้อนแล้วค่ะ เทไข่ลงไปเลย ไข่ใหญ่มากคือออกเป็นสีเหลืองๆค่ะ ออกเป็นสีน้ำตาลแน่นะ แล้วแต่มากเด้อค่ะ เพอเอ็ดค่ะ ยายเบาไฟเลยค่ะ ใส่ทัพพีนี่แหละค่ะ ตัดเลย โอ้ สีงามแล้วค่ะ ทีนี้ยายก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เร่งไฟเลยค่ะบัดนี้ เพราะว่าไข่กระสุกแล้ว อย่าให้น้ำเดือดเร็วๆนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดละค่ะยายก็ปรุงได้แบบนี้ รสดีค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้แตงกวาค่ะ มันเหลือแตงกวาอยู่ในตู้เย็นยายก็เลย เอามาหั่นเซอร์น้ำค่ะ ลำดับสุดท้ายกะยายก็ใส่ต้นหอมค่ะ แซ่บละค่ะบาดเนี่ย เสร็จแล้วค่ะไข่น้ำของยาย ไปกินเดี๋ยวเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มากินน้ำพริกกะปิครับมื้อนี้อืม
กินแบบไทยๆค่ะมื้อนี้แล้วก็อาหารง่ายๆเมนูไข่
เออ เมนูไข่
ก่อนอื่นกะ
ชะอม
ยายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะมาจ้าหาข้าวหาปลามากินน้ำเดียวจ้า
อ่ามาแซ่บๆอ่าลุยเลยลุยเลยยายเอ้ย
ไข่ทอดชะอม
อืม
อันนี้แหละไข่น้ำค่ะ
อืม
มื้อนี้เมนูไข่มีปลาทูทอด
อืม ปลาทูทอด
จ้ามาจ้าน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ อืม ผักก็หลายอย่างอยู่ผักพื้นบ้าน ยายมักถั่วพูตาไปไว้ให้ เต็มถาด
อืมซิมก่อนนี้ไข่น้ำนี่
อืมต้องสดไข่น้ำ อืม
อืม แบบแบบ
อืมอืม นัวดี อืมน้ำพริกกะปิก้อนบาท
เห็นอยู่บอกค่ะน้ำพริกกะปิอยู่พี่
อืม
<laughs> ยายตำห่างกันแล้ว ไข่ไอ้ทอดชะอมเลยตาเป็นคนทอด <laughs> แบ่งหน้าที่เดียว
ชะอมก็เก็บเอาหลังบ้านอืม
ยายปลูกไว้ประมาณสี่สิบต้นค่ะ
อืม
อืมแซ่บ ทำพริกกะปินี่ไม่ได้กินเป็นปีแล้วได้ค่ะ
ไปอยาก เอามาทอดเอาไปทอดเป็นกับข้าวกับมาเอาเลยเด้อครับเด้อชะอม มียังพอมีอยู่ ตากระตัดไปครึ่งหนึ่งแล้ว เขาเอิ้นหยังวะเฒ่า
ทำสาว
ทำสาวเนาะ
อืมแซ่บค่ะมาดู
ปลาทู อ่ะยายปลาทู เนื้อ
อืมซดน้ำขงคอเถอะเด้อ
บ่ได้ กินกับข้าวไทยมื้อนี้บ่ได้ปั้นข้าวให้ยายเนาะ <laughs>
แตงนี่ก็แตงพันปีติดตู้เย็นอยู่ <laughs> ยายเลยมาต้มจืดซะเลย
อืม
อืม แซ่บๆแล้วก็กินเพลินไม่ได้อันแซ่บๆ
กะปิก็ หมู่ส่งมาให้จากชลบุรีอืม ปีกุ้งเคยเนาะยาย
แซ่บ
แซ่บๆอืม
บ่เค็ม
ผักบุ้งดูยอดงามๆเนี่ย
ผักบุ้งก็ของพี่สาว
อืมเก็บมาจากไหนาเนี่ย
<laughs> พี่สาวเก็บมาให้อะ แบบแล้วก็กินไปแล้วไม่ได้อันแซ่บๆ
อืม เขือกับกรอบคือเก่าแล้วครับ ลองตัวผู้
โอ้แซ่บโอ้โห
อืม กรอบคัก
สดๆเนาะ หาสเก็ตมาจากต้น เหลือจากลูกชายกิน
<laughs>
<laughs> งัวน้อยไปกินค่ะ
อืม ของไข่น้ำ
แซ่บ
อืม
อยู่นี่ได้ซื้อแต่ปลาทู
<laughs>
ไข่กะ เลี้ยงไก่ไข่น้ำค่ะพอได้กินเป็ดกะมีไข่พอได้กินค่ะ
อืม อืม มื้อละสองหน่วยมื้อละหน่วยสองหน่วย
พอได้กินเพราะเราไม่ได้กินคู่มื้อเนาะ
อืม
โอ้แซ่บ กะหาน้ำในน้ำพริก
หัวปลาทูครับ
ของมาก
ของหมัก อืม
แซ่บ มันแซ่บอยู่บ่เท้า
อืมอ่อนกรอบ
อืม
อืม แซ่บทุกอย่าง
อืม แซ่บเท้า
อืม ทอดเองกับมือเนาะยายเนาะ
มันสิบ่แซ่บเลยจังใดบ่
<laughs>
อืม แซ่บโอ้โหกรอบ
อืม กรอบแห้ง
อืม ต้องฟ้าวไปหามากิน ลูกสิไปกินหมด
อืม มันแก่
อืม
แต่เกิดห้าวันเด็ดมา ช่วงนี้กำลังออก ดก
ยายเห็นลูกนึงอันเดียวที่แก่แล้ว
อืม
เอามาไว้ทำพันธุ์เนาะ
ว่ามันแตกแล้วบ่เท่า
หวานแม่นบ่ยายบ่ได้ไปเบิ่งได้
อืม
เอามาไว้ปลูกอีก โอ้ไข่น้ำก็แซ่บๆค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ ยายมีวิธีทำให้อยู่เด้อค่ะเด้อไข่น้ำน่ะ
ไข่น้ำก็แซ่บ
เนาะ
อืม
มันนัว
นัว ผักบุ้ง
อืม อืมฟางเขา ปลาทูก็บ่ค่อยกิน กินแต่ผักกับไอ้น้ำพริก
อืมแซ่บ
อืม
มันโดนกินเทียนเนาะยายเนาะ
อืม ก็ยายนี่เป็นปีแล้วเด้อบ่ได้กินน้ำพริกกะปิ
อืม
อืมแบบ เพื่อแวะไปแวะมาก็แวะมากินข้าวนำยายเด้อค่ะเด้อ
แซ่บๆนำกัน
มันแซ่บนำกัน เอาข้าวอยู่ปะเท้า
แล้ว ข้าวเต็มถ้วยเบิดเลย ของแซ่บ เติมพริกกะปิเนาะ กิน สด
ต้มข้าวอืม
ไข่น้ำ อืม
แซ่บ
แซ่บ
ข้าวโพดก็แซ่บ
ตัวผู้กรอบกรอบดี อืม
ของมักย้ายค่ะโซโพ
อืมโอ้ยนี่แห้งสีขาวจั๊วเลย
อืม
อืม มันบ่ถูกแดดมันเลยบ่เขียว
อืมมันบ่ถูกแดด
อืม นายเอาปลาทูอยู่บ่
อืม ถ้ามีน้ำพริกก็กินแต่น้ำพริกกับผัก
อืม
อันนี้แซ่บ
อืมแซ่บเนาะ
ลองเอ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อไข่น้ำนะ
ทอดเองกับมือ <laughs> แซ่บครับ
เมนูง่ายๆค่ะแซ่บค่ะ
อืม
ลูกหลานก็มักกิน
อืม เมนูแบบนี้ขาดบ่ได้เนาะครับเนาะอืม บ่ได้ก็มัก น้ำพริกกะปิ
กินฝนตกลิ่นๆนะนะสดหอนๆแซ่บ
<laughs>
มีผักมีเครื่องเคียงหลายๆ
อืม จะอิ่มแล้วบ่
อืม
อืม ก็จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ จั่งใดก็รอชมในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ